สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้พี่สิงห์ก็ ให้ช่างเข้ามา ทำกล่องประตูทางเข้าโรงงาน ปกติ เดิมเนี่ย เป็นประตูธรรมดานะครับ ไม่มีกล่อง มันก็ดูโล้นๆยังไงไม่รู้นะครับ ก็เลย ให้ช่างเนี่ย มาออกแบบ จริงๆไม่ให้ช่างออกแบบนะครับ คือทางพี่สิงห์นี่แหละ ก็ออกแบบกัน เสร็จแล้วก็ให้ช่างเข้ามา มาทำตามแบบ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า แบบที่พี่สิงห์ออกแบบกันเนี่ย เอามาครอบ เอาเป็นกล่องครอบประตูทางเข้าเนี่ย มันจะดูแล้วมันจะสวยไหม มันจะเป็นตามที่เราตั้งใจหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ช่างนี่ช่างนี่เดินทางมาจากสมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ แผ่นก็จะเป็นแผ่นเอ่อคอมโพสิตนะครับ พี่สิงห์ใช้แผ่นคอมโพสิต ก็จะดูสวยงามหน่อยสำหรับแผ่นคอมโพสิตนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าจะเป็นสีอะไรนะ <laughs>
မဟုတ်မကြိုက်ဖြစ်နေ
เอาให้ทายให้ทายครับ ก่อนที่จะเสร็จเนี่ย
เฮ้ยฉีดไม่ไม่โดนแผ่นนี้ป่ะ
ใครคิดว่าเป็นสีอะไรครับ
เฮ้ยโกงเนี่ยเฮ้ยโกง
อ่าอย่าเพิ่งดูตอนท้ายนะ ให้ดูตอนนี้ก่อน
โกง
ตอนที่กำลังทำเนี่ย ลองทายดูว่าจะว่าพี่สิงห์จะใช้สีอะไร
อันนี้ลอกฟิล์มเลยเดี๋ยวเข้าไปแล้วมันลอกไม่ได้มันดูได้ไหม
อ้าว เห็นซะละ เห็นขอบซะละ
เดี๋ยวลอกฟิล์มไม่ได้ เอายก ยกไปนู่น เออให้มันตึงเลยมันดึงออกได้ ให้มันดึง เอาเอออย่างนั้นแหละ โอ้ย น็อตน็อต นี่เลย เอา จืดจืด ถ้าน็อตมันเอียงมันก็จะ อืม ล่าง อ่า
ตอนนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ เกือบจะเสร็จแล้ว นาน ลอกสติกเกอร์ออก ลอกสติกเกอร์ออกละ รู้แล้วใช่ไหมครับว่าสีอะไร <laughs> จริงๆแล้วหลายคนก็อาจจะบอกว่า โอ้ย หูตรงโดนแล้วละ หูตั้งแต่อยู่ข้างล่างหมดละ บาง บางคนก็คงจะคิดอย่างนี้นะ แม่นบ่ครับ โอ้ สีแดงเป่งเลยครับเนี่ย สีแดงเป่งไงครับ ทำออกมาแล้วสวยหรือไม่สวยยังไงก็ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับ สวยไหม โอเคนะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย